43737 เฟซบุ๊ก search คำนี้เลยค่ะ เทพประสิทธิ์ผัดกะเพรากะเพราอร่อยส่ง
อันนี้รองทรงสูงแม่นบ่ครับ
ครับผม ขึ้นทรงด้วยบล็อกเบอร์ 2
เบอร์ 2 นะครับ
เพราะว่าผมน้องสั้นนี่แหละ คือไผถนัดไผหวีขึ้นก่อนก็ได้ เพื่อประหยัดเวลาเราก็ใส่บล็อกเลยก็ได้
ครับ บล็อกเร็วกว่านะครับ
ครับ บล็อกคือข้อดีคือเร็วกว่าครับ ขึ้นไปก่อน
สุดยอดคุณผู้ชมค่ะ นี่ผัดไทยร้านนี้นะ แล้วชิมตัวของน้องภูมินี่หน้าตาหล่อๆ นะ สมเป็นหมอลำซิ่ง คือหน้าตาดี
สำหรับหัวนี้ก็เป็นรองทรงสูงแบบสั้นแน่
ครับ
เป็นนักเรียนนะ
ที่บอกตอนนี้ชอบขนาดไหนขยายสาขาสี่สาขาในอุดรธานีค่ะ
ครับผม สำหรับกำไรนะครับ คุณบอกว่าก็ไม่ได้เน้นมากนะ แบบโอ้โห จะกำไรเยอะแยะมากมาย ขอแค่ให้อยู่ได้ เพราะอะไรฮะ คือเน้นขายปริมาณมากและได้ช่วยเหลือญาติพี่น้องที่มีน้ำด้วย
แต่ละสาขาเพื่อนบ้านก็มาช่วยกันนะ นี่ดูร้านใครสนใจถ้าเป็นคนที่ร้านสาขาที่คุณคือหมอลำซิ่งของเรา
เดี๋ยวต่อด้วยหนึ่งเคิ่งแล้วนะครับ
ครับผม
เชื่อมกับเบอร์ 2
อ๋อ
มันจะเป็นช่วงลงขององศา มันจะบ่เป็นเรื่อง
ขอบเราก็ถิ่มไว้ก่อน
จะมาเก็บทีหลังนะครับ
อันไหนที่เก็บไปได้ก็เก็บไปก่อนก็ได้
ครับ
ถ้ามันบ่แล้วก็จั่งมาเก็บอีกที
ถ้าทุกช่วงเนี่ยนะครับ ถ้าทุกช่วงเดี๋ยวเราลองทดสอบให้ที่เราจะเอาตามตั้งมาครับ แต่มองดูมันจะออกองศาสูงกว่า เขาก็จะไปแต่งอย่างไร
เชื่อมด้วย 1.5 นะครับ
ครับ ไหลลงมา
เดี๋ยวจะเริ่มนวลนะ
ร้านนี้จากจังหวัดเชียงใหม่เมืองท่องเที่ยวนี่แหละค่ะมีทั้งก๋วยจั๊บมีทั้งราดหน้าแค่
ลอง ฟัง ปุ๊บช่วงตัดข้างหนึ่งครับ
10 บาทจริงๆค่ะ
ครับ
ร้านนี้ลูกค้ากันแน่น
ตามร้อย แม่นครับเป็นตามตัวไล่ดีนะ
ว่าถูกขนาดนี้ก๋วยจั๊บราดหน้าป้าน้อยเชียงใหม่อร่อยได้
ให้มือเดียว ผม
แค่10 บาทนะคะคุณผู้ชมข้าวต้มหมูก็มีด้วยนี่
ตรงนั้น
ร้านนี้ค่ะ
ตรงนี้
คนเชียงใหม่
มือเดียว
นักท่องเที่ยว
ผมฟัง
นั่งรอกันแล้วช่วงนี้อากาศหนาวนะเชียงใหม่ได้กินอะไรร้อนๆนะคุณในช่วงมันต้องแบบรู้สึกดีมากๆเลยอะร้านนี้มีทั้งก๋วยจั๊บราดหน้าข้าวต้มหมูฝีมือป้าน้อยอยู่ตรงถนนคนเดินโบราณค่ะคนจีนบอกว่าอร่อยดีแล้วก็ถูกมาก
มาข้างหลังของผมนะครับ น้องครับ
ใส่ข้อมือหรือใส่นิ้วครับ
ครับ
แล้วแต่คนถนัดป่ะครับ
พอแม่นครับ
เนี่ย มันถึงมีเรียบร้อย
มันสิใช้แค่ช่วงมือนี่ครับ
ว่าตามผม
อื
เพราะว่าแขน
ม
ตามดีถึงรอ
เราก็ มันไปบ่เบิดนะ
ครับ
ครับ
จะเริ่ม นวลขึ้นมานิดนึงนะครับ
ครับ
ที่เชียงใหม่มีถนนคนเดินใช่ไหมอย่างที่ป้าขายขออนุญาตพูดเลยนะฮะก็คือที่ถนนคนเดินโบราณนั่นแหละทุกวันเสาร์ป้าน้อยก็เลยเปิดร้านขายอาหารหารายได้เสริมครับและทำมานานกว่า 15 ปีแล้วนะครับใช้ราคาไม่แพงเพราะว่าคือขายราคาเนี่ย
ตรงนี้ก็เข้าใจมันเนี่ย ถ้ามันมีจะเข้าแบบนี้ เอาเข้าไป
มีเท่านี้นะ
มีการขึ้นทรงรองทรงสูง
ทาง ตามตัว ตาเปิดแต่ว่าสามเนี่ยนะ
ไปฟังเสียงของป้าน้อยพร้อมกันเลยครับ
เปิดนะ เวลาเขาตีต่างเปิด กวาดลงมาถูกต้องที่ตัดต้องปักกวาดดูแลด้วย
ยาว
ได้คือว่าให้
เบอร์หนึ่งใช่ไหมครับ
อันนี้ 0.5
0.5เลยอ๋อ
คือแต่
ครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับมีปัญหาผมไม่พอผมติดไปตัดของมันจะเป็นตัว
0.5
ไปเที่ยวเชียงใหม่ถนนคนเดินโบราณก็เป็นตลาดแบบนี้แล้วเนาะไปเดินเล่นกันยามค่ำคืนร้านนี้คุณป้าน้อยร้านน้อยโภชนาการถนนคนเดินโบราณอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่จะขายกันทุกวันเสาร์ประมาณบ่าย
อะไรนะครับ มันมีตัวกดอยู่ เดี๋ยว
3แล้วป้าบอกแล้วนะของหมดเว้ยก็คือของหมดไวมากเลยนะบ่าย 3นี่เกิน1 ทุ่มของเกลี้ยงหม้อแล้วนะจ๊ะรีบไปกันหน่อยเบอร์โทรค่ะ
นั่นแหละ
063 745 32
หม้อปากไปเรื่อย
คือ เอา 0.5 มาแล้วก็มาเชื่อมด้วยกัน
อ๋อปรับฟันใช่ไหมครับ
อย่างเงี้ยครับปรับฟัน
แม่ครับผม
ตรงเนี้ยจะทำง่ายครับแต่
เป็น 0.5 ใช่ไหม
ครับ
ข้างหลังจะทำยาก
อ๋อ
เราค่อยเอาเบอร์หนึ่งมาเก็บอีกที
ครับ 0.5 เลยครับ
อ๋อ
ครับ0.5ก็คือบอก0.5
ส่วนมากผมข้างหลังทุกคนทุกไม่ผู้ใหญ่เด็กน้อยก็ช่างมันจะแข็ง
ครับ
ครับ ก็นอนทับเยอะหรือเปล่า
<laughs> ไม่น่า มันจะแข็ง
อืมเพราะผมเป็นปัญหาที่
แข็งแรงเนาะ
ตอน
แมน
มันเด็ก
นั้นที่สอน
ครับ
ถ้าสังเกตดู
ใช่ละ แม่จะ
เวลาเรา
ส่วนมากมันไม่ค่อย
ไล่เฟียดข้างหลังมันจะไม่ค่อยเนียน
ปัญหาผมก็คือขึ้นกับเราเชื่อมเลย
แมนครับ
มันจะเนียนยาก
คือมันบอกกันตายตัวก็ได้ บอกตายตัวไม่ได้ว่าพี่ต้องขึ้นเบอร์นี้นะแต่ว่าแนะนำใช้คำแนะนำมันจะเป็นลักษณะของผมของ
ช่วงข้างๆเนี่ยมันเป็นผมมันอ่อนน่ะคือเราสังเกตได้เลย
ดีมากตอนเช้าก็ได้เพิ่มความดิฉันก็ลองมากิน
มันคือว่าไล่ 0.5 แล้ว ฝั่งนี้คือเนียนแท้มาข้างหลังคือบ่เนียน
ยังเป็นคู่ค้าอยู่นะครับ
ใช่
เนี่ยครับ
ของกิจการในช่วงเช้ามีการออกกำลังกายอย่างเงี้ยแล้วตอนเย็นก็ทำแข็ง
อันนี้ครับ
น่าสนใจนะ
หมายถึงว่าการเทรด
แล้วก็
ไอ้
มากด้วยนะคะบอกไป
เรื่องของการ
พอ ตะวันลับฟ้า
แม้มันขึ้นอยู่กับ
เย็นปั๊บ
ในการเซ็ตเทรดดีครับ
เมนูเด็ด
การเป็นเรื่องที่ระดับสายตามันจะดูเป็นธรรมชาติครับ
ราคาเดียวเมนูแรกคือ
บอกมันเป็นเทรดสวยแบบมีแพทเทิร์นนะครับ ก็เหมือนเป็นสวยแบบธรรมชาติ
ฮอทดอกไส้อั่ว
มองแล้วว่าเออ
นะมาใส่
มันจะจีแม่มันจะ
ด้วยซอสปรุงรสแล้วก็ผักดองรสชาติมันจะเหมือนอีสาน
เริ่ม
แล้วก็อเมริกันเหมือนกัน
เริ่มกลมกลืนกันมาแล้วครับ
ใช่
ที่ขอแนะนำนะคะ
มันเป็นแพทเทิร์นเลยนะครับมันจะเป็นที่อีกลักษณะหนึ่งมันเป็นสไตล์หนึ่งนะครับ แต่คนมองเหรอคนจะมา ครับผม
ใช่
การเก็บร่างกาย ในการเก็บไว้มันจะเป็นการเก็บของครับในว่า ตัดเปลี่ยน ตอนแรก ตัดไม่เกี่ยวกับตัดมันตัด
อ๋อก็คือเราทำเป็นขอบไว้เลย
ใช่
ค่อยเอาเบอร์หนึ่งมาเชื่อม
ใช่
เป็นเรื่องนะ แม่อะไร ไม่เลยเด็กโต
หรือไม่ก็ปรับฟัน
ดีมาก
ใช่
ไม่ได้ติด
ถ้ามันได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ค่อยแก้ไปเรื่อยๆเรียกว่าค่อยเอาเบอร์หนึ่งมาเชื่อมมัน
อืม
ก็อยากจะแบบว่าที่ทำได้ เสียมากนะครับเพราะว่าปัจจุบัน มันบางเทื่อมันก็หลุดนะครับมันหลุด พอหลุดออกมาปุ๊บ อีกครั้งหนึ่ง
น้ำสองมะ คือน้ำมะตูมผสมกับน้ำมะขามนั่นเองค่ะก็คือเอาคำว่ามะตูมผสมกับมะขามเป็นสองมะเขาก็เลยเรียกมันว่าน้ำสองมะนั่นเองนะคะก็ไปที่กำแพงเพชรเลยค่ะคนที่คิดค้ ปิ๊งไอเดียเมนูนี้ขึ้นมาคือคุณณปภาสุริยะลังกาค่ะเป็นชาวบ้านของจังหวัดกำแพงเพชรนะคะเขาบอกว่าขายดีมากคนที่แบบรักสุขภาพเนี่ยชอบดื่มเพราะว่ารสชาติเขาดีและที่สำคัญคือได้ประโยชน์ด้วยค่ะ
คุณณปภาเล่าว่าเมื่อก่อนตัวเองเป็นแม่บ้านครับเลี้ยงลูกอย่างเดียวพอมีครอบครัวผลกระทบจากโควิด-19 มาเปิดร้านก็เลยต้องปรับตัวนะจากเดิมเป็นแม่บ้านอย่างเดียวตอนนี้อะไรก็ยากขึ้นเหมือนกันก็เลยเริ่มทำน้ำสมุนไพรอ้อมเป็นบ้านของเรานะใช้วัตถุดิบท้องถิ่นอย่าง100%นะครับ
แรกๆนี่จริงๆคือทำให้แค่คนใกล้ตัวเองนะคนในครอบครัวญาติๆแล้วพอมั่นใจแล้วก็บอกเออโอเคแล้วรสชาติใช้ได้เลยแล้วค่อยมาลองทำขายนั่นเองนะคะขายขวดละแค่10 บาทขายดีมากเรื่อยๆเรื่อยๆยิ่งถ้าเป็นงานวันหยุดยาวเทศกาลงานบุญต่างๆออเดอร์เนี่ยล้นหลามเลยค่ะ
ใช่ครับผมนอกจากน้ำสองมะแล้วนะครับตอนนี้คุณณปภาก็ต่อยอดนะครับทำน้ำสมุนไพรอีกหลากหลายรสชาตินะครับชื่อแบรนด์ที่ชื่อว่า
นี่แค่ขึ้นทรงนะครับเนี่ย10 นาทีแล้ว
น้ำสมุนไพรไทยพันธุ์นะครับที่ร้าน
ขนาดใส่บล็อกได้นี่
ค่ะนะครับและคุณผู้ชมที่สนใจ
ถ้าใส่หวีนี่จะโดนกว่านี้นะครับ
094 742
อันนี้ก็แล้วแต่คนครับนี่คนนี้ตัดสร้างมา
5010ครับแล้วก็ Facebook
ช่างเบนถนัดใส่หวีหรือใส่บล็อกครับ
พอพานรอเรือนะฮะสองตัวเนี่ยนะฮะแล้วก็นอนเนครับน้ำสมุนไพรไทยพันธุ์ที่มาฝากกันจากคุณณปภา
แต่ส่วนมากสิ เดี๋ยวนี้ใส่บล็อกซะส่วนหลายนะ คือว่าถนัดบล็อกแล้วล่ะเพราะว่า
ครับ
หวีเอาไว้ขึ้นทรงซื่อๆนะ
แล้วแต่ลูกค้าสั่งแล้วนะ
ครับ
แบบ ขึ้นทรงด้วยหวีจังซี่ลูกค้าบางคนเขาก็รู้ได้เนาะ
หวีไว้ขึ้นเดี๋ยวนี้ เล่นสิใส่หวีขึ้นทรง
ลูกค้าบางคนลองหวีจังซี่ไหมครับมันว่า
ลอยกระทงนะฮาโลวีนและสิ้นเดือนด้วย วันเสาร์อีกโอ้โหแหมมันช่างเหมาะเจาะช่างลงตัวมากดังนั้นแน่นอนฮะเราก็เลยต้องเริ่มนำกระทงมานำเสนอกันนะครับคุณผู้ชมวันนี้ไปที่อ่างทองครับเป็นกระทงแบบหมูกระทะสัปดาห์นี้ล่ะเป็นไอเดียแปลกใหม่นี่แบบนี้เลยครับ
ตัดจังไหนค่อย
ฝีมือของสาวอีสานคนหนึ่งแต่ต้องบอกเลยประวัติของเธอไม่ธรรมดาเลยครับคุณผู้ชม
นี่ขึ้นทรงนะครับเรียบร้อยใกล้จะเสร็จแล้ว
หมูกระทะส้มตำ
ดีเลย
มันจะ
คือ
ขาวแล้วก็นวลแล้วก็
ก็ ที่
กลืนนะครับ
ที่เนาะเราก็ต้อง
ก็เหลือเก็บรายละเอียด
เราก็ต้องหนึ่งเขาก็ต้องไม่เป็นไร
ที่ทำก็คือตุ๊กตา
โดย
แล้วก็
แบบ
ช่างเบนซ์นะครับ
แล้วก็เราก็มาเล่ากันนะครับคุณผู้ชม ใช่โดเรมอนเอ่ยรักคุมะอะไรพวกอย่างนั้นถูกไหม ดู กระทะนะดูกระทงกระทะ หลากหลายอย่างที่ผมบอกไปกระทงหมูกระทะก็มีกระทงโต๊ะส้มตำก็มีกระทงรูปการ์ตูนต่างๆนะทำจากอาหารปลาเนี่ยเป็นไอเดียและฝีมือของคุณเก๋คุณนิพาแย้มจันนันนะครับอายุ37 ปีครับเธออยู่ที่อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะครับเธอศึกษาจาก
ปัตเตอร์เลียนยี่ห้อนี้ใช้ดีไหมครับ
ทำแบบต่างๆเนี่ยนะครับ
ซุนหมีใช้ดีไหม ซุนเหมย ผมอยากได้อยู่ แต่ว่าเดี๋ยว
คนที่บ่ตั้งใจ มัน
ตอนนี้ บางเจ้า 690 มันจัดโปรไหม เนี่ย ตัวเนี้ยแหละ บางเจ้ามันบ่จัดโปร 1,100 นี่ใช่ไหม
ก็ประมาณ
รอให้มันเหลือจัก 300 จั่งสิซื้อ
บ่มี
อันนี้เก็บเชื่อมระหว่างเบอร์ 1 ครึ่งกับเบอร์ 2 ใช่ไหมครับ
ครับ เป็นบางจุด
เป็นบางจุดเนาะ
เพราะว่าบางทีมัน
มันยังดำอยู่เนาะ
ครับ
ก็มันเสียเวลามาเด้ มันมาช่วงแรกที่บ่ต้องไปย่านว่ามันถึงว่า ที่ว่าต้องย่านที่เขาบอกว่าคือของคนร้องให้เลย คือเป็นการครับ ตัวของอาจารย์มันนะ เพื่อเป็นการให้เกียรติกันนะครับ การให้เกียรติกันนะ การผมขอร้องที่ดีคือพอดีผมเห็นอันนี้มานะ เพราะว่าผมถามไปแค่ที่นี้ คือในพอพอดีความพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ
เป็นกำลังใจให้ด้วย
เราสามารถไปตามรูป
แบบ เดี๋ยวเราน่าจะมีกระทงแบบต่างๆ นำมาฝากคุณผู้ชมนะ ที่แปลกๆ ใหม่ๆ สวยๆ ด้วย แต่ที่สำคัญ
เรียบร้อยนะครับ การขึ้นทรง